สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับพี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจเจมอนะครับกรุงเทพมหานครนะครับหรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับตอนนี้นะครับสินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใครขอบพระคุณครับ จี้ไพลินสยามเผาเก่ารูปหัวใจ ประดับด้วยไพลินสยามเผาเก่าแท้ทุกเม็ด และเพชรเกสร1เม็ด5ตังตัวเรือนทองคำ 75% ความยาว 2.4 เซนติเมตรหน้ากว้าง 1.6 เซนติเมตรน้ำหนักรวม 4.66 กรัมราคา 18,600 บาทครับ ชิ้นนี้เป็นจี้ไพลินแท้นะครับชิ้นงานสวยน่ารักนะครับเป็นพลอยนะครับไพลินนะครับเจียเหลี่ยมนะครับชิ้นนี้เป็นงานฝังพลอยยากนะครับฝังพลอยแบบ invisible นะครับหรือว่าเจียเหลี่ยมไร้หนามนะครับเป็นการนำพลอยนะครับหน้าเหลี่ยมนะครับมาฝังนะครับให้แนบสนิทชิดกันมากที่สุดนะครับไร้รอยต่อนะครับ ชิ้นงานนะครับมีการฝังแบบโค้งมนนะครับเข้ารูปกับตัวชิ้นงานนะครับ ไม่ได้ฝังพลอยแบบหน้าแบนนะครับฝังแบบนูนนะครับทำให้ชิ้นงานมีมิติขึ้นมานะครับสวยงามนะครับด้านบนนะครับเป็นเพชรเกสรนะครับเพชรงานใหม่เม็ดนี้5ตังค์นะครับขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับด้านบนนะครับลงไว้โกไว้นะครับส่วนตัวเรือนนะครับเป็นทองคำ 75% นะครับ yellow gold นะครับ ชิ้นงานสวยนะครับไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับมีทองคำปิดหมดนะครับชิ้นงานนะครับแต่ยุบลงไปนะครับไม่ได้งานเสียหายนะครับเนื่องจากหน้าชิ้นงานนะครับเป็นพลอยนะครับฝังแบบนูนนะครับทำมิติขึ้นมานะครับด้านหลังนอกเป็นแบบนี้นะครับเป็นเทคนิคของช่างจิวเวลรี่นะครับส่วนตัวห่วงนะครับสวยงามดีหมดนะครับเดี๋ยวไว้เทียบขนาดชิ้นงานกับเหรียญ10นะครับความยาวชิ้นงานนะครับ 2.4 เซนติเมตรหน้ากว้าง 1.6 เซนติเมตรนะครับเป็นไซส์ที่กำลังสวยนะครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้งานเพชรแท้งานตัวเรือนทองคำนะครับสามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับทั้งงานเพชรนะครับทั้งงานพลอยนะครับมีค่าบริการเล็กน้อยนะครับ ใบเล็ก500บาทใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทมาเป็นเล่มนะครับ ขอการันตีนะครับที่นี่ขายแต่ของแท้นะครับไม่มีของปลอมนะครับ สามารถซื้อขายรับแลกเป็นคืนได้ตามปกตินะครับ สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำวันนี้เป็นเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหานะครับพี่ๆท่านไหนที่อยู่กทมนะครับสามารถรับสินค้าได้ที่ เจเจมอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นมีวงเงินรับประกันจัดส่งนะครับถึงมือแน่นอน 100% ครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับสุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบพระคุณครับ